กินไปเถอะกับ MP กับเมนู ยำหมูยอสามไข่เคยได้ยินปะไม่เคยเด้อันนี้ร้านเจ๊รัก ส้มตำเจ๊รักจันทบุรีแหลมสิงห์นะครับนี่ ยำหมูยอเราเปิดที่หมูยอเขามีทั้งหมูยอที่หั่นมาเป็นแฉกๆและก็หมูยอเส้น เราไป test กันเลยน่าจะมี ปลาร้าด้วย ใครดูเมนูนี้น้ำลายไม่แตกบอกผมด้วยนะครับ ดีเลือดไปเปิดฝี เราสั่งเมนูที่ไม่เผ็ดมากเพราะว่าเรากินเผ็ดมากไม่ค่อยเก่ง ก็จะเป็นความเปรี้ยวเค็มนัว รสชาติหมูยอก็จะแบบมีกลิ่นพริกไทยตีขึ้นมาที่จมูกเบาๆสามไข่ก็จะมีนี่ครับไข่แรกคือ ไข่แดงเค็ม นะ เมนูอันนี้ผมชอบมาก เราใส่ข้าวโพดมานิดนึง ไข่แดงเค็มคือมันจะมีความหนึบอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้เค็มเหมือนทื่อมันเนาะมันจะติดที่มันๆมากกว่า ผมชอบไปสุดแล้วไอ้ไข่แดงเค็มเนี่ยกินทั้งวันแต่กินเยอะใครที่ร่างกายไม่ค่อยดีก็อย่าไปกินเยอะนะ ต่อไปไข่เยี่ยวม้าดีกว่าเนาะ ไข่เยี่ยวม้าเนี่ยมันไม่ได้ทำมาจากเยี่ยวม้าเนาะ แต่ไม่รู้ทำไมชื่อเยี่ยวม้าเหมือนกัน เป็นไข่ดำอ่ะถ้าชื่อไข่ดำอ่อนอาจจะไม่น่ากินไงก็เลยแบบว่าไข่ดำต้องไปเลเปอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เอาเป็นว่าไข่เยี่ยวม้าแล้วกันนะ ละมุนมากเมื่อกี้มีไอ้ เขาเรียกอะไรอ่ะผักชีฝรั่งเข้าไปด้วยอ่ะมันหอมตีจมูกเลยอ่ะ ไข่เยี่ยวม้าถ้าใครชอบ texture มันอ่ะ มันจะนุ่มละมุนลิ้นแต่ว่าจะมีกลิ่นคาวนิดๆนะใครที่อาจจะไม่ชอบกลิ่นคาวอาจจะไม่ชอบไข่เยี่ยวม้าแต่เราชอบอ่ะถ้าเธอไม่กินอ่ะถ้าเรากินได้เนาะ ไข่ต้ม ครึ่งหนึ่งแล้วกัน ไข่ต้มใครบอกว่ามันเป็นเมนูธรรมดา พอเอาไปทำเป็นยำปุ๊บ รสชาติที่เกิดขึ้นของไข่ จะกลายเป็นแซ่บทันที เป็น เมนูนี้บอกเลยว่า เท่าที่เห็นมายำสามไข่ปกติมันจะเป็นยักษ์ไข่อย่างอื่น แล้วที่ทะเลมันจะมีไข่ปูไข่ปลาไข่ม้าไข่กุ้งอะไรไม่ใช่อันนี้เป็นสามไข่ที่เราจริงๆเราหากินได้ที่ทำเองก็ได้ใครทำเองอร่อยส่งให้กินด้วยแต่ว่าร้านเจ๊รักบอกเลยว่าเมนูนี้ ยำหมูยอสามไข่ อร่อยมาก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม ช่องกินไปเถอะกับ MP ด้วยนะครับเมนูอร่อยๆแบบนี้จะมีมาให้น้ำลายไหลเรื่อยๆแล้วก็แนะนำเมนูได้นะคอมเมนต์มาบอกได้ว่าเมนูไหนอร่อยไปกินให้หน่อย มาบอกกันได้เลย